สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เข้างานแต่เช้า เข้างาน6 โมงเช้า เหลืออีกประมาณ10 กว่านาที ดูเดือน เดือนยังไม่ลงไม่ตกเลย วันนี้เข้างานเช้ากัน big day จ้ะ big day วันนี้ต้องปลูก เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด long weekend นู่นบรรยากาศ เย็น วันนี้ฝนหยุดแล้วตอนเช้านี้ หวังว่าจะหยุด หยุดไปเลยนะ5-6 วันไม่ได้ซักผ้าดี นั่น จ้า ทุกคนก็มากันแล้ว เริ่มมากันแล้ว วันนี้ตอนเที่ยงมีเลี้ยง ตอนบ่าย 2มีเลี้ยงพิซซ่านะคะ เจ้านายมาช่วยปลูกด้วย
เอวอยู่หนูใช่อีก
นั่นผู้จัดการ
จัดการข้าวเอวอยู่นั่น
บรรยากาศดีนะ แดดส่อง 6 โมงกว่าๆ
บอกเขาเจ้าก็เดินวันเลิกสตาร์ท6 โมง ทีนี้6 โมง
ฮะ เลิก6 โมงเนี่ยก็จิรวยใหญ่แล้ววะ อือหือ สดชื่น <laughs> จะเข้างานสดชื่น <laughs> สวยนะท้องฟ้า ท้องฟ้าในฟาร์มนี่มัน สวยดีจัง
I'm gonna need
ไม่ทำฟาร์มมันจะไปลดตอนเย็นไม่ได้แต่
เหนื่อย หิว
เอ็งขึ้นไปอีกนะ
เบาๆเอา
หมดยังพันอะไม่ได้หยิบมา โอ้เดี๋ยวไปเอาข้างนู้นก็ได้ถึงละ